มึงไม่ตั้งสติให้ดีหน่อย เรื่องส่วนตัวที่หลังชาติบ้านเมืองก็มาก่อน ตายแน่พวกแสนหนี ดูเพื่อนกู
ชาวแสนสวย ศึกนี้ ข้าไม่ต้องการให้เสียไพร่พล อยากเห็นชัยชนะ ปล่อยทุกคนไป แล้วตัดหัวข้าเฮ้ย อยากตายแล้ว อยากอยู่แล้วเจ้าสายันหัวหน้าให้เต็มที่หน่อยแล้ว
ไอ้มึงคอยดูแลมันด้วยนี่
แต่ละ
มาอย่างนี้จะพายุ่ง
หรือเปล่า
เออ ผมจะไม่เป็นอะไรพี่ค่ะ สีหน้าเหมือนเบื่อเบื่อ
มึงทำอะไรมึงเนี่ย
ในยามเนี่ย หมาตำรวจเนี่ย
หมาตำรวจ
สุนัขตัวนี้
มึงมึงนี่
เอา
อม อมค่าอาหารหมาหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวก็ไว้นะแหละมันเฝ้าเวรยามได้เลยแค่นี้เดี๋ยวมันดูแลมันก็
มาป่าไม่ใช่ป่ะ ยามดึกยามดึกพระองค์บรรทมตามบ้านมันก็ดูแลเวรยามเองใช่ป่ะ
เราต้องพักเขาไว้ก่อน คือสู้ต่อไปเราอาจจะได้รับความพ่ายแพ้
ถูกต้อง
ทรงท่านบรรทมเถิดพระยาค่ะ ไม่ต้องห่วงของฉัน
ไอ้แส
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะสุนัขตำรวจอยู่ด้านนอก
ฉันนอนไม่หลับไม่ได้กินยาด้วย
ไว้ ไว้ใจได้เลยแหละ
ไม่
เจ้าสายัน เจ้ามีอะไรบอกเรานะเราเพื่อนกันของฉันไม่มีอะไรพระยาค่ะพวกอย่าคิดมากบรรทมเถิดพระยาค่ะ
ไม่ได้มีแล้ว พวกบรรทมเถอะไอ้นี่นอนไม่หลับเราไม่ได้กินยา เริ่มตาเหลือกข้างในหายาไปเลยนะ
ไว้เป็นเบาหวาน เฮ้ยก๊อฟอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะจะจนใจเองจะให้ตรงเองไม่ลังต่อใจ
เออน่ะหมาก็อยู่อ่ายหมาเยี่ยหลับแม่งเท่านั้นนะ
อ้าว มาให้มันดูเวรยามมันเองทำไมเล่า
มันหลับไปแล้วปล่อยแม่ง
หมาไม่ได้หลับง่าย
เฮ้ยลังค้าเขาไปตายที่ไหนกันหมด
และด้วยบัดนี้องค์หญิงม่านฟ้าพร้อมด้วยองค์พระคณิษฐา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่มีสิ่งใดที่จะเอาชนะแก่กองค่ายขององค์พระราชบุตรสนธยาได้ นางทั้งสอง จึงได้ใช้เสน่ห์มายาของหญิง แห่งชาวแสนหวี
เฮ้ย
ออกมาไร่ลำ
มึงเอาผู้หญิงมาไล่ไล่เราเหมือนจ้างมาเหรอ
ม่านฟ้ากับม่านวัด
ใช่ที่ไหนมึงรู้จักเขาเหรอ หน้าเหมือนชาวแสนหมีกูเชื่อ ชุดแดงกูไม่เชื่อกูเชื่อคนนี้เชื่อ
เฮ้ย
หน้าเหมือนแสนหมี
ผู้หญิงสองคนนี้มาจากไหน
โลกูใช่ไหม
ระวังตัวพระองค์ท่าน ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
เอามาไม่ใช่ป่ะผมจะคิดว่ายังไงอยู่พี่
แล้วเราสามคนเนี่ยเห็นกันหมดนะ สายยันมึงเห็นมั้งหรือเปล่าวะเนี่ย ตามมาเป็นต้อตามไม่ดี สายัน ผู้หญิงมาเนี่ยไม่
พง
ไม่เอาเลยเหรอ ฉันไม่ชอบพะยะค่ะ
พง ผมฉันคิดว่ามันยังไงยังไงอยู่ด้วยค่ะ
พระองค์จัดการเลยหม่อมฉันเลิกแล้วเรื่องผู้หญิง
การศึกการสงครามกลางป่ากลางเขา อยู่ดีๆมีผู้หญิงมาไล่ลำผมจะคิดว่าจะไว้ใจทางจะวางใจคนจะจนใจเองจะให้ตรงเต็งเมื่อลังต่อใจ
มึงไม่ต้อง
อาจจะเป็นนางละโมมัสเอสก็ได้
อันนี้สายหลีแท้ เชื่อ แท้เหมือนสุนารี
แล้วแม่คุณนึกเป็นคนดั้งเดิมซะด้วย
ดูเรื่องอะไรเดิม
แหมเชียว เอาแล้ว
พาพาพี่เจ้าค่ะ
ฝ่าบาทกูเอาแน่ หาเรื่องตดแตกเนี้ย
ผม มันยังไงยังไงพี่เจ้าค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะตนใจเองจะให้ตนเองไม่รังต่อแต่ไม่สนใจ
มึงอย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่สนใจกูเลย เราอุตส่าห์เตือนสติดีแล้วเฮ้ยเฮ้ยจับตัว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น กูว่าแล้วเชียว
จับตัวมาหน่อย
กูไม่ได้หนีไม่
นี่คือแผนการแห่งแผ่นดินแสนบุรีของข้า
ยอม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 
ช่วยด้วยบอกใครหลบก่อน
ผู้หญิงชาติชั่ว
เฮ้ย มึงพวกใคร
ถือมีดให้มัน
กูว่าแล้วเชียวจะไว้ใจทางจะวางใจคนจะตนตัวเองจะให้ลงเตะไม่ดังต่อไป
โถ่ มึงทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไง
นี่คือแผนการของข้า
เห็นไหมล่ะ
จับพวกมันขังคุกเอาไว้
ทั่ว
วันรุ่งพรุ่งนี้ กูจะตัดหัวพวกมึงให้หมด